ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อองโตนี่ มาร์กซิยาลมีเสียว สี่แข้งเคยเกาเหลากับเอริก เทนฮากจนหมดอนาคต ย้อนรายชื่อสี่แข้งที่เคยมีปัญหากับเอริก เทนฮากนับตั้งแต่สมัยที่เขาคุมอาแจ็คจนหมดอนาคตในท้ายที่สุด โดยงานนี้อองโตนี่ มาร์กซิยาลต้องมีเสียวหลังเพิ่งมีประเด็นกับนายใหญ่ชาวดัตช์ เวลานี้สถานการณ์ของเอริก เทนฮากกับแมนยูไนเต็ดอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก หลังจากเพิ่งพาปีศาจแดงบุกไปแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนับเป็นความปราชัยนัดที่สิบของฤดูกาลนี้แล้ว นอกจากผลงานในสนามจะไม่สู้ดีแล้วบรรยากาศในห้องแต่งตัวของเรดเดวิลยังดูย่ำแย่อย่างหนัก หลังมีรายงานว่าเหล่าแข้งแมนยูไนเต็ดกว่าครึ่งทีมสูญเสียความศรัทธาในตัวเอริก เทนฮากแล้ว หลังไม่ประทับใจแนวทางการคุมทีมของเขาที่ส่งผลให้ทีมมีผลงานเลวร้าย รวมไปถึงการปฏิบัติต่อนักเตะ โดยเฉพาะในรายของเจดอน ซานโชปีกทีมชาติอังกฤษที่ถูกตัดชื่อออกจากทีมไปก่อนหน้านี้ หลังมีปัญหาส่วนตัว ทั้งนี้การที่เทนฮากมีปัญหากับเหล่านักเตะนั้นไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นตอนมาคุมแมนยูไนเต็ดเป็นครั้งแรก วันนี้เราจะพาย้อนเหตุการณ์และผู้โชคร้ายที่เคยกินเกาเหลากับนายใหญ่จอมเฮี้ยมมาแล้ว หนึ่ง อามีน ยูเนส อามีน ยูเนส กลายเป็นเหยื่อรายแรกที่มีปัญหากับเทนฮากสมัยอยู่กับอาแจ็ค ซึ่งมิดฟิลด์ชาวเยอรมันถือเป็นแข้งคนสำคัญของทีม ก่อนที่นายใหญ่ชาวดัตช์จะเข้ามาคุมทีมด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่เทนฮากเข้ามาคุมทัพเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ยูเนสก็ตกเป็นตัวสำรองและทำให้เขาไม่พอใจอย่างหนักจนปฏิเสธที่จะลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมชนะฮีเรนวีน สี่ต่อหนึ่ง เมื่อเดือนมีนาคม สองพันสิบแปด ทั้งนี้นี่คือชนวนเหตุสำคัญให้เขาถูกเทนฮากตัดชื่อออกจากทีม ก่อนจะย้ายไปอยู่กับนาโปลีในเวลาต่อมา สอง โนอาแลง โนอาแลงถือเป็นแข้งรายต่อมาถัดจากอามีนยูเนสที่ต้องหมดอนาคตกับอาแจ็คในยุคของเทนฮาก โดยที่นายใหญ่ชาวดัตช์ไม่พอใจกับทัศนคติของดาวยิงรายนี้ในเกมที่ต้นสังกัดพบเทลสตาร์ในปี สองพันสิบเก้า แม้เกมนี้แลงจะทำประตูได้แต่เทนฮากกลับตะโกนบอกว่าโนอานายต้องวิ่งให้ลึกกว่านี้ ซึ่งหลังจากนั้นแลงตะโกนกลับไปก่อนที่เทนฮากจะสวนกลับมาอีกว่าหุบปากซะ นายต้องทำมันอย่าบ่น มันเป็นเกมของเราไม่ใช่แค่ของนาย หลังจากนั้นแลงถูกปล่อยให้ทเวนเต้ยืมใช้งานหนึ่งเดือนถัดมา ก่อนจะย้ายไปอยู่กับคลับบูส ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมากล่าวโจมตีเทนฮากไว้ว่า เห็นได้ชัดว่าสิ่งต่างๆไม่ถูกต้องระหว่างเทนฮากและผม ทุกคนรักผมที่อาแจ็คยกเว้นแค่คนเดียว ตอนที่ผมรู้สึกว่าการย้ายทีมจะเป็นทางออกที่ดีกว่าผมไม่ได้อยู่ในแผนของเทนฮากอีกต่อไปแล้ว ผมอยากจะยืมตัว แต่เขาโกรธมากจนอยากจะขายผม ไม่ใช่ผู้บริหารแต่เขาก็เข้าใจ และผมไม่อยากจะคุยกับเขาอีกต่อไป สาม คริสเตียโน โรนัลโด หลังจากเทนฮากก้าวเท้าสู่โรงละครแห่งความฝันได้ไม่นาน เขาก็มีประเด็นร้อนครั้งใหญ่กับสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ก่อนเริ่มต้นฤดูกาล ความขัดแย้งระหว่างเทนฮากกับโรนัลโดเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเกมปรีซีซั่นที่โรนัลโดเดินออกจากสนามก่อนจบเกมก่อนในเวลาต่อมาจะไม่เดินทางกลับมาร่วมแคมป์ฝึกซ้อมกับสโมสร จนฟางเส้นสุดท้ายมาขาดสะบั้นเมื่อโรนัลโดไปให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้กับเพียร์ส มอร์แกน ผ่านรายการชื่อดัง โดยกล่าวโจมตีทั้งเทนฮากและสโมสรก่อนจะย้ายทีมออกไป สี่ เจดอน ซานโช แมนยูไนเต็ดสั่งลงโทษพักแข้งซานโชนับตั้งแต่เขามีปัญหาบาดหมางกับเทนฮาก โดยเท่าที่ผ่านมาเชื่อกันว่ากุนซือดัตต้องการคำขอโทษจากดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี เพื่อเปิดโอกาสให้เขากลับคืนสู่ทีม อย่างไรก็ตามซานโชยังคงปิดปากเงียบเหมือนต้องการยืนยันว่าไม่คิดขอโทษเจ้านาย แม้เพื่อนร่วมทีมหลายรายจะกระตุ้นให้เขายอมลดทิฐิเพื่อสานต่ออาชีพพ่อค้าแข้งกับผีแดงก็ตาม จนทำให้เขาแทบจะหมดอนาคตในยุคของเทนฮากไปเรียบร้อย ห้า อองโตนี่ มาร์กซิยาล กองหน้าเลือดน้ำหอมซอแวร์จะเป็นแข้งรายใหม่ที่มีความบาดหมางกับเทนฮาก หลังจากก่อนหน้านี้มีการจับภาพได้ว่าเทนฮากและมาร์กซิยาลยืนโต้เถียงกัน โดยสื่อเมืองผู้ดีอ้างว่ากุนซือชาวดัตช์ไม่พอใจนักเตะที่ไม่ยอมช่วยเล่นเกมรับ จนเกือบทำให้มิเกล อัลมิรอนทำประตูได้ ขณะที่หัวหอกน้ำหอมก็ดูเหมือนแสดงความไม่พอใจใส่เจ้านายเช่นกัน ก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ หกสิบเอ็ด ในเกมแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์ต่อหนึ่ง เทนฮากเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่ามันไม่เกี่ยวกับอองโตนี่ มาร์กซิยาล มันเกี่ยวกับทีม ผมพยายามเติมพลังให้กับทีม และพยายามให้มีสิ่งตอบสนองจากทีมในเวลาแบบนี้ อย่างที่คุณเห็น เรามีช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเมื่อคุณเป็นโค้ช คุณจะมีความดุดันมากขึ้นเล็กน้อย ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติ ลือไม่พัก แข้งผีไม่ปลื้ม อี ที เอส เซ็นสัญญาไร้คุณภาพ ยังคงมีข่าวลือในเชิงลบเกิดขึ้นทุกวันสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าบรรดาผู้เล่นซีเนียร์ของสโมสรไม่ปลื้มการเซ็นสัญญาของเอริกเทนฮาก ข่าวดังกล่าวมาจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวที่อ้างแหล่งที่มาซึ่งสนิทสนมกับนักเตะ การคว้าตัวผู้เล่นอย่างราสมุส ฮอยลุน อันโตนี เมสันเมาส์และโซฟิยาน อัมราบัตต่างถูกตั้งคำถาม แม้ฮอยลุนจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในศึกแชมเปี้ยนลีก แต่ในเวทีพรีเมียร์ลีกเขายังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ปังออกมาได้ ในส่วนของเมาส์ก็เข้าเข้าออกออกจากทีม โดยมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลา ขณะที่อันโตนี่ก็ยังไม่สามารถทำผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว ข่าวลือนี้มาพร้อมกับการรายงานที่ว่ากุนซือชาวดัตช์ได้สูญเสียห้องแต่งตัวของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว ล็อกเป้าหอกใหม่เดือนหน้าโรมาโน่ปูดชื่อดาวยิงถกย้ายซบแมนยู แมนยูไนเต็ดประสบกับปัญหาในด้านการพังประตูเนื่องจากซีซั่นนี้มาคัสแรดฟอร์ดดาวซันโวซีซั่นก่อน ฟอร์มตกชนิดกู่ไม่กลับ ขณะที่อองโตนี่มาร์คยาวสตาร์เลือดน้ำหอมยังพึ่งพาไม่ได้ แถมราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าตัวใหม่ที่ย้ายมาจากอาตาลันตาโดยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ก็ไม่อาจสอยตะข่ายในพรีเมียร์ลีกได้นอกจากถ้วยแชมเปี้ยนลีก จากผลงานที่เหลวแหลกทำให้เชื่อกันว่าผีแดงมีแผนเสริมทัพในแดนหน้าอีกหนในช่วงปีใหม่เนื่องจากพวกเขายิงได้แค่ สิบหก ประตูจาก สิบสี่ นัดของพรีเมียร์ลีก ต่อกรณีดังกล่าวโรมาโน่ยืนยันเมื่อ ห้า ธันวาคมว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจเซ็นสัญญากับกีราซีกองหน้าทีมชาติกินีและเริ่มคุยกันแล้วเนื่องจากหัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของทีมม้าขาวซึ่งยิงได้ สิบเจ็ด ประตูจาก สิบสอง นัดในทุกรายการของซีซั่นนี้มีค่าฉีกสัญญาย่อมเยา สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในเดือนหน้านี้ กิรัสซี่ถกกับแมนเต็ดแล้วเขามีโอกาสย้ายเพราะเขายิงประตูได้มากกับสตุตการ์ดและมีค่าฉีกสัญญานักข่าวอิตาเลียนเผยไม่ใช่เรื่องปกติที่ค่าฉีกสัญญาจะมีผลในเดือนมกราคมดังนั้นหลายสโมสรไม่เพียงในอังกฤษแต่รวมถึงเยอรมันและอิตาลีด้วยที่ต้องการเขา เขาถกกับแมนเต็ดแล้วมีการพบปะกันเพื่อเจรจาถึงโอกาสแต่ยังไม่มีการการันตีกิรัสซี่เป็นหนึ่งชื่อในลิสต์ดังนั้นมันจึงเป็นไปได้แต่ผมขอเคลียร์ให้ชัดว่ามีหลายสโมสรที่สนใจเด็กคนนี้สตุตการ์ดมุ่งมั่นที่จะรั้งเขาเอาไว้จนจบซีซั่นและปล่อยให้ย้ายในช่วงซัมเมอร์แต่จากที่ผมรู้ความเป็นไปได้ในเดือนมกราคมมีสูงมาก พอเมอร์สันชี้สามแต้มอยู่ที่ใครในบิ๊กแมตช์แมนยูรับมือเชลซี พอเมอร์สันกรูฝีปากกล้าจากสกายสปอร์ตออกมาชี้ชัดถึงผลการแข่งขันกับคู่บิ๊กแมตช์ศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้เล่นในบ้านจะเจอกับเชลซีซึ่งเขามองแล้วว่าทีมของเอริกเทนฮากจะเพิ่งแพ้มาก็ตามแต่นัดนี้น่าจะมีแต้มในบ้านของตัวเองได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่กลับมาได้ในเกมแบบนี้พวกเขามีสองเกมที่เลวร้ายแต่ก็จะสามารถเอาตัวรอดในเกมต่อมาได้ ถ้าพวกเขาดันไปพ่ายต่อเชลซีบอร์นมัธและไบเยิร์นมิวนิกแบบติดๆกันอีกเอริกเทนฮากก็ไม่สมควรที่จะได้คุมทีมต่อไปซึ่งผมมองว่าพวกเขาจะเอาชนะบอร์นมัธได้และจะเล่นได้ดีในเกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว เชลซีนั้นไม่ได้มีเกมรับที่ดีเท่าไหร่และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข้อผิดพลาดเต็มไปหมดเหมือนกันพวกเขาเสียประตูให้กับกาลาตาสรายสามลูกและน่าจะเสียถึงสิบประตูในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลซึ่งถ้าให้ผมทายผมคิดว่าสกอร์คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะ เมอร์สันทำนายผลแมนเต็ดสามเชลซีสาม หักเป็นหักซานโชยืนกรานไม่ขอโทษเจ้านายพร้อมชิ่งแมนยูรับปีใหม่ ยอมหักไม่ยอมงอเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองที่จะไม่เอ่ยปากขอโทษเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์เป็นอันขาดและพร้อมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากเทนฮากยังคงอยู่ในเก้าอี้จนถึงช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ความสัมพันธ์ของซานโชกับเทนฮากแตกหักในช่วงต้นซีซั่นนี้เมื่อกุนซือดัตช์ให้สัมภาษณ์ตำหนิลูกทีมออกสื่อและอดีตดาวเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ตอบโต้เจ้านายผ่านโซเชียลมีเดีย แม้จะมีการลบข้อความดังกล่าวไปภายหลังแต่ซานโชก็ถูกตัดออกจากทีมและเทนฮากแสดงความชัดเจนว่านักเตะไม่เป็นที่ต้อนรับสำหรับทีมชุดใหญ่ของเขาอีกต่อไปแล้ว ล่าสุดเดอะมิเรอร์ระบุว่าซานโชเองก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนกับการถูกตัดออกจากทีมปีศาจแดงแต่อย่างใดโดยกำลังทำงานอย่างเงียบๆในการเรียกความฟิตส่วนตัว ซานโชพยายามรักษาระดับความฟิตของตัวเองเอาไว้เพื่อให้พร้อมสำหรับการกลับลงสนามในทันทีกรณีที่เทนฮากถูกปลดออกจากตำแหน่งและมีกุนซือรายใหม่เข้ามาทำทีมแทน อย่างไรก็ตามหากว่าเทนฮากยังคงนั่งเก้าอี้อยู่ต่อไปยาวๆซานโชก็พร้อมที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวไม่ว่าจะเป็นการไปเล่นกับทีมใดก็ตาม ประตูสำรองยังดีสักกว่า พอพาร์เกอร์ชี้อองโตนี่มาร์กซิยาลไม่ควรเล่นให้แมนยูอีกต่อไป พอพาร์เกอร์อดีตแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าผู้รักษาประตูตัวสำรองยังควรจะได้ลงเล่นมากกว่าอองโตนี่มาร์กซิยาลซะอีก พร้อมบอกว่ามาร์กซิยาลไม่แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นที่จะช่วยทีมเลย ในฤดูกาลนี้มาร์กซิยาลยังได้รับโอกาสให้พิสูจน์ตัวเองกับที่แมนเต็ดแต่เขาก็ทำผลงานได้น่าผิดหวัง เพราะเพิ่งยิงได้เพียงสองลูกจากการลงเล่น สิบแปด นัดในทุกรายการ แถมในเกมที่แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเขายังถูกจับภาพได้ว่ามีปากเสียงกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ด้วย พาร์เกอร์ซึ่งเคยเล่นให้แมนเต็ดระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก เผยว่า ผมหวังว่าสถานการณ์ของเขาจะแย่ลงไปอีก หลังจากเกิดการทะเลาะกันแบบนั้น ผมหวังให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะตอนนี้มันน่าอับอายสุดๆ เขาเคยมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับที่เซบียาขณะที่พอกลับมาอยู่กับทีม เขาก็ได้รับโอกาสแบบนั้นอีกหลายครั้ง แต่เขาไม่เคยคว้าโอกาสที่ว่าเอาไว้เลย มันน่าแปลกใจมากๆ เขาไม่แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นสักนิด มันมีคำพูดประมาณว่า ถ้าใครมีสีหน้าแบบเขามันก็แปลว่า พวกเขามีสีหน้าเหมือนก้นที่โดนฟาดมา มีบางครั้งที่พอผมดูเขาแล้วนะ ผมก็เชื่อว่าเขาควรจะไปนั่งอยู่บนโต๊ะในลาสเวกัสมากกว่า เพราะเขาดูเหมือนเป็นพวกที่ชอบเล่นพนัน เราไม่รู้เลยว่าเขาสนุกกับตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณไม่มีทางรู้ได้เลย ถ้าผมทำแบบเดียวกับที่เขาทำตรงข้างสนามในสมัยที่ตัวเองยังเล่นให้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันแล้วล่ะก็ ผมก็คงจะด่ากราดและเป็นฝ่ายแพ้ทันที แถมมันจะไม่มีนักเตะแม้แต่คนเดียวที่อยู่ข้างผมด้วย คุณไม่สามารถทำอะไรที่เป็นการดูหมิ่นเจ้านายของตัวเองได้ ไม่ว่ามันจะเป็นการโต้เถียงหรืออะไรก็ตาม ในมุมมองของผมนะนั่นควรจะเป็นเกมสุดท้ายของเขาในสีเสื้อแมนเต็ดแล้ว พอถึงครั้งหน้าที่ราสมุสฮอยลุนลงเล่นไม่ได้ พวกเขาก็ควรจะส่งผู้รักษาประตูตัวสำรองลงเล่นเป็นกองหน้ามากกว่ามาร์กซิยาล ผมเชื่อเลยว่าคนคนนั้นจะทำได้ดีกว่ามาร์กซิยาลซะอีกเขาดูไม่มีความสุขกับการเป็นนักเตะของแมนเต็ดเลย เขาไม่สนใจเพื่อนร่วมทีมสักนิด และทำให้คนอื่นๆดูเป็นนักเตะที่แย่ตามไปด้วย เขาไม่แคร์อะไรเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ